หน้าบ้านเลยนะครับ นกเขาตัวนี้ครับ ทุกคนน่าจะจำได้ครับ ครับ เป็น ครับที่สองก็คือเจ้า นี่นะครับ เป็น นี่นะ นี่ก็จะเป็นนกนี่นะครับนกเอี้ยงนะพอดี ตอนแรกเป็นปากเป็น สวัสดีครับอยู่ผมจ่านกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาเปิดกันหน้าบ้านมานะครับเรามาเปิด ช่องกันหน้าบ้านบ้างเพราะทุกครั้งเราจะเปิดกันอยู่ที่ห้องหลังบ้านครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับสัตว์เลี้ยงที่บ้านให้ดูว่า มันมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับพอดี นกเขาตัวนี้ครับ ทุกคนน่าจะจำกันได้นะครับพอดีที่ว่าเอา แมวตะครุบมาครับ แมวตะครุบมา ที่ว่าไล่เขาไปในห้องที่ที่ผมทำงานนะครับผมเลยจับมาป้อน เป็นลูกนกครับตอนออกมาเป็นลูกนก ตอนนี้นกก็เริ่มขันแล้วนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เชื่องอยู่นะครับ ตอนเอามาตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดนะครับพอดีเอามาป้อนลองผิดลองถูกครับผมก็ไม่เคยป้อนลูกนกเขาครับแต่ว่า ก็ในที่สุดก็สำเร็จนะครับก็ออกมาเป็น สภาพก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ชนิดที่สองกันเลยนะครับนี่ครับสัตว์ชนิดที่สองของผม หนูแฮมสเตอร์ครับหนูแฮมสเตอร์ นี่ครับ นี่ก็ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับคู่กับตัวเมื่อกี้ครับตัวนี้จะเป็นตัวผู้ตัวเมื่อกี้จะเป็นตัวเมียครับพอดี ผสมแล้วนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับ รอบแรกผสมไปแล้วก็ นี่ครับตัวเมีย ผสมไปแล้วไม่ออกครับไปออกที่อื่นหนีไปออกที่อื่นนะครับรอบรอบรอบนี้ก็ผสมใหม่แต่ยังไม่ออกครับ นี่ครับตัวผู้ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ชนิดที่สามเลยครับว่าจะเป็นอะไรนี่ครับสัตว์ชนิดที่สามของผมก็คือเจ้า ตัวนี้นะครับ เป็นเลิฟเบิร์ดครับตัวนู้นจะเป็น sun conure ครับ สองตัวนี้จะเป็นเจ้า sun conure ครับถึงจะ นี่ครับตัวนี้ครับถึงจะ ปล่อยบินอิสระได้ตัวนี้ไม่ครับตัวนี้กัดอย่างเดียวครับ ไปดู ตัวที่สี่เลยนะครับชนิดที่สี่จะเป็นอะไรครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นนกอีกชนิดนึงครับนกเอี้ยงครับพอดีนกตัวนี้ ตกลงมาจากรังครับน้องข้างบ้านเขาจับมาให้ครับ ผมก็มาป้อนแล้วก็ฝึกให้กินอาหารเองนะครับเป็นนกเอี้ยงครับ เป็นนกเอี้ยงดำหรือ อีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นนกเอี้ยงเลี้ยงควายครับ เดี๋ยวไปดูสัตว์ชนิดต่อไปเลยครับ นี่ครับสัตว์ชนิดต่อไปของผมตอนแรกก็มีปลาเต็ม เต็มเลยนะครับพอดีวันพฤหัสที่ผ่านมา สามวันที่แล้วนี่ครับ ก็ได้ทำการถ่ายน้ำปลาครับช่วงเย็นครับ พอตื่นเช้ามาครับ โดดออกจากโหลครับ โดดออกจากโหลไปสองตัวตอนนี้ผมก็ผสมเสร็จแล้วผมก็เอามาใส่ทิ้งไว้เฉยนะครับแต่มาเป็นปลากัดป่านะครับพวกนี้จะเป็นพวกปลากัดป่า นี่ฮะตู้เลี้ยงกุ้งเก่าผมครับ นี่ก็จะเป็นปลาลูกคอกครับพอดีไปตัก ลูกไรครับ ได้ตักปลาลูกคอกมาครับมาเลี้ยงไว้ในตู้เล่นๆครับ ตู้นี้น่าจะเป็น เอ่อไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับ เป็นปลาตะเพียนนะฮะไปตักลายแดงได้มาเหมือนกันครับน้ำแห้งพอดีครับ นี่ก็อีกนะครับปลากัด ที่บ้านของผมครับที่ว่า ทำทำไว้ครับ ตอนนี้ก็เหลือไว้แค่นี้ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวครับที่เหลืออยู่ในกระมังครับ นะฮะ นี่ครับนี่กล่องโฟมที่ไว้ใช้ผสมนะครับนี่ก็ผสมไปแล้วนะครับ พวกนี้ครับ นี่ก็อีกนะครับ แต่ว่าไม่ติดนะครับปลากัดจีนแต่ในนี้มีลูกปลาอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาได้สองห้องสามห้องแล้วนะครับก็จะอยู่ในบ้านทั้งหมดนะครับ แต่ไปดูสัตว์ตัวต่อไปกันเลย อันนี้เป็นปลาหมอสีที่ผมเพิ่งได้มานะ วันที่ห้านะครับวันที่ห้า ก็คือว่าถ่ายคลิปไว้แล้วครับกำลังตัดต่อครับดูวิวัฒนาการดูวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะพอดีครับ แต่ผมจะทำคลิปให้ดูครับพอดีตอนนี้ผมเอามาเลี้ยงได้สองอาทิตย์แล้วนะฮะ ผมได้ทำคลิปไปแล้วตั้งแต่แรกๆตั้งแต่วันแรกยัน เอ่อเป็นข้ามเป็นผ่านมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราออกมาหลังบ้านแล้วนะครับเรามาดูสัตว์ ชนิดต่อไปครับในนี้ก็จะเป็น บ่อปลาของเรานะครับ เป็นปลาคาร์ฟนะครับ ไม่ขึ้นมาครับเพราะยังไม่ ยังไม่หิวครับ เป็นบ่อปลารวมครับมีปลาคาร์ฟมีปลานิล มีปลาบึกมีปลาทับทิม มีปลาสลิด นะครับ ก็ เยอะพอสมควรนะเพราะปลานิลออกลูกใหม่ครับ ก็ออกในนี้เลยนะครับนี่ครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็สายครับนี่ครับก็เป็นไก่ป่าลูกผสมของผมครับทำไว้ครับสีทองครับทองหางดำ หรือเรียกอีกสีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สีทองแดงครับทองแดงครับ ทองหางดำนั่นเองนะครับ นี่ครับผลนั้นก็จะเป็นไก่ลูกผสมเป็นไก่ป่าผสมไก่บ้าไก่ชนครับไก่บ้านครับ ก็ วันนี้ก็ อากาศร้อนนะครับ ก็คือไก่ก็หลบ แดดหลบอะไรหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ชนิดต่อไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ ผมได้ซื้อมาจากตลาดครับ มาเลี้ยงไว้เล่นๆนะครับ ตอนซื้อมาก็ เล็กกว่าตัว เล็กกว่าตัวนี้นะครับ เล็กกว่าตัวนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็สีขนก็เริ่มยาวหมดแล้วครับ พอดีเป็นเป็ดบาบารี่ครับ ซื้อมาตอนนั้น ตัวสี่สิบบาทครับ ตัวสี่สิบตัวสามสิบห้าบาท ตัวสี่สิบบาทครับ ตอนนี้ก็ได้โตครับ ผมก็คิดว่าจะ เลี้ยงไว้ เล่นๆนะครับ ไม่ได้ ฆ่าไม่ได้เอาไปกินนะครับ เลี้ยงไว้เล่นๆ เลี้ยงไว้ดูเล่นเฉยๆครับ วันนี้ก็อากาศร้อนมากครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดอยาก ดูอะไรชัดๆนะครับ อยากดูสัตว์อะไรเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนึงครับ เป็น อย่างๆไปนะครับ เป็นแต่ละชนิด ไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ